You and I どこまでも Can't control 文字一つになって Fly away.
Yes,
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 yes. I'm one of the best yet. 知らない君はバカ I'ma crash the set. Yup, いつも fresh な babe star でステージ立てなきゃ始まりません。想像絶する rhythm で boom 地味にちょっと check it out. バキュンバキュン、うざぶん的な歪んだ順かか完璧だ。 At your own risk if you wanna enter.
Enter.
とろけるような気したい今日この頃でも弾けてるボーイだっていつもなら笑ってごまかしたけど気持ちは can't deny
今すぐさらっとさらって君の君 She's only 16.
Got no time 時間ない till you get
少し crazy かもしれない。
Yeah. Go, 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 go for me.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Biggie Mo.
Monday, one night again, Joe. Then on day, my fun day, still we just begun to escalate. Right, teacher, I don't wanna be amazed, I don't wanna need a change. Got to eat it, don't stay the same. Yo, baby, just find a give me the outrage. Sipping a punch, keep the ass like a car chase. Watching the cafe, or chalet, lay back, キュンとパーティー、足 cake, or whatever, come on. Hey, I
สวัสดีค่ะ PM OopZzzaa นะคะ ตอนนี้น้องไอซ์ค่ะ P06 กำลังทำผมกับช่างที่สุดสวยแนะนำตัวเลยค่ะ
ชื่อกิ๊กค่ะ
แล้วลักษณะของน้องเขาเป็นยังไงบ้างคะ จะ present ออกมาแนวไหนดีสำหรับน้องไอซ์
ให้มีลูกเล่นที่ศีรษะนะคะเพราะว่าผมเขาจะดูเรียบๆเราต้องการให้มีไฮไลท์โดดขึ้นมานิดนึงค่ะให้เปลี่ยนเป็นอีกลุคหนึ่ง
ค่ะ เป็นลุคแนวไหน ดูเข้มเท่หรือว่าดูเกาหลี
เกาหลีเท่ๆหน่อย
เกาหลีเท่
แล้วสีผมเนี่ยอยากทำแบบว่าให้มันโดดลงมาอีก step หนึ่งให้เข้ากับสีคิ้วเขาค่ะแล้วไฮไลท์อะไรให้มันดูแบบหน้าคมขึ้นมาให้เข้มขึ้นมาเพราะตอนนี้เขาดูแบบว่าธรรมดาโล่งๆไป
ค่ะ แต่ไม่หนักใจใช่ไหมคะ ไม่ทำให้หนักใจเนาะ
เลือกน้องมานี่ถูกแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องรู้สึกยังไงบ้างน้องไอซ์ตอนนี้
รู้สึกเหมือนมีขยะมาติดหัวครับ
<laughs> ช่วยลดโลกร้อนได้หรือเปล่าวันนี้ เดินออก
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เรียกเสียงคะแนนโหวตได้จากบอยนี้นะคะ
ถูกต้องครับ
น้อง
อย่าลืมนะครับ IP06 ครับ
ค่ะ ไว้นั่นแสงอะไรคะ ดูเป็นวงวงคล้ายเอเลี่ยนแปลกประหลาดมากๆ เดี๋ยวเราต้องไปถามเขาเลยดีกว่า สวัสดีค่ะกดนิดนึง
สวัสดีค่ะ
น้อง
เจนค่ะPP1ช่วยกันโหวตด้วยนะ
อันนี้คือเรื่องอะไร อะคะพอจะทราบไหมเอ่ย
ไม่รู้เหมือนหุ่นยนต์เลย
แปลงร่าง
แล้วอันนี้คือทำอะไรบ้างคะช่างได้บอกหรือยัง
แปลงร่าง อ๋อ เออตอนนี้ย้อมผมอยู่อะค่ะ
ย้อมผมเหรอคะลุคออกแนวสดใสขึ้นหรือว่ายังไงคะ
พี่เขาก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าสีอะไรต้องรอดู
<laughs> ค่ะสำหรับน้อง แจนทีน้องเจนเนาะ
PP1
TP1 นะคะ
บ๊ายบาย
อุ๊ยอันนี้นะคะเป็นแนวแฟชั่นใหม่นะคะการหมักผมด้วยหัวขมิ้นนะคะเราจะหมักและอบด้วย
ไม่ใช
หน้าตาของน้องอ่ย่างนี้นะคะ สำหรับน้องเบิร์ดพีอะไรคะ
P07 ครับ PP7 ครับ
PP7 นะคะเรียกให้คะแนนจากหัวขมิ้นนี่เองนะคะวัสดุธรรมชาติจากของไทยไม่ใช่เนาะเป็นย้อมสี
ไม่ใช่
ค่ะเดี๋ยวเราจะออกมาดูกันดีกว่าว่าเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงห่อเรียบร้อยแล้วรออบกินได้หรือเปล่าลองมาดูกันค่ะ อ๋อสำหรับน้องจ๋านะคะแนะนำ PP อะไรคะ
PP2 ค่ะ
PP2 นะคะนี่เป็นช่างนะคะพี่แนะนำตัวอะไรคะ
ค่ะชื่อบุ๋มนะคะเป็นช่างคิวค่ะก็สำหรับน้องเขาวันนี้นะคะก็ดัดผมทำผมให้มีลอนแล้วก็มี volume ขึ้นนะคะจะได้ดูแบบว่าเปรี้ยวเฉียวขึ้น
และไอ้เครื่องนี้คือเครื่องอะไรอะคะ
อ๋ออันนี้เป็นตัวเร่งทำความร้อนค่ะทำให้ผม อยู่ทรงมากขึ้นตัวน้ำยาทำงานได้ดีขึ้น ใช่
อ๋อค่ะ
ออกมาแล้วก็จะสวยเปรี้ยวค่ะ
ค่ะน้องเขาถึงขั้นสำลักเลยเนาะ <laughs> แล้วอีกนานนะคะจะเสร็จเดี๋ยวเราจะได้ชมตื่นเต้นแล้ว
ก็ประมาณ15 นาทีค่ะอีก 15 นาทีนะ
15 นาทีเนาะ เดี๋ยวอีก15นาทีมาดูกันนะคะว่าน้องจ๋านี่จะออกมาสวยเก๋ยูเลกายังไงเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
สวยเปรี้ยวใช่ค่ะค่ะ
สำหรับน้อง PP10 นะคะอาปิงนี่สีผมมีอยู่แล้วช่างคะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่แอนนาค่ะ
พี่แอนนานะคะพี่แอนนาคะแล้วพี่ด้านนี้นะคะ จีน่านะคะสำหรับน้องอาปิงนี่คือแนะนำให้ทำเป็นแบบไหนเอ่ยปรับลุคยังไงคะ
ก็คือพูดถึงว่าพื้นฐานหน้าตาน้องเขาค่อนข้างดีอยู่แล้วผิวก็ขาวเราก็ไม่ต้องอะไรมากมายก็คืออยากจะว่าความซีดความจืดของน้องเขาเนี่ยในการเพิ่มสีสันเข้าไปในการขั้นตอนแรกก็คือฟอกสีก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะลงเป็นสีประมาณพวกโทนควันบุหรี่สีเทาอะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วสำหรับน้องอาปิงนะคะจะได้ทำผมสีใหม่แล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้หน้าตาเคิมเหมือนจะหลับเลยเนาะ
พี่เขากำลังนัวมันเลย
<laughs> เป็นยังไงคะชอบไหมดูแล้วลุ้นระทึกเลยไหม
ก็ อยากจะลองทำอยู่ตั้งนานแล้วฮะ สีควันบุหรี่
สีควันบุหรี่นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าสีควันบุหรี่กับหน้าน้อง อาปิงนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามกันตอนจบค่ะโอ้โหเห็นหน้าน้องแจนนะคะ PP05 รู้สึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวหลอดขึ้นมาทันที สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะ พี่ต่ายค่ะ พี่ต่ายเหรอคะ สำหรับน้องแจนนี่คือจะปรับลุคเป็นแนวไหนดีคะ
จะทำให้น้องเขาออกดูมาหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงค่ะเพราะสไตล์น้องเขาจะออกสไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ จะออกดูหวานหวานอมเปรี้ยว
อมเปรี้ยวเหรอคะอมเปรี้ยวนี่ทาแยมส้มก็ได้หรือเปล่า
ได้ค่ะสตรอเบอรี่ก็ได้
ได้เนาะค่ะแล้วน้องแจนนะคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างเอ่ยนอกจากเคลิ้มง่วงจะหลับแล้ว รู้สึกดีค่ะ แล้วน้องแจน ช่วยเรียกเสียงคะแนนเลยว่า
ช่วยโหวตให้ด้วยนะคะ
จะเอายังไง ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงจับลุครวมๆดูแล้วสำหรับสาวหวานอย่างน้องแจนจะเปรี้ยวอมเปรี้ยวนิดๆสมใจช่างหรือเปล่าลองดูกันค่ะ สำหรับ PP03 นะคะสวยติ๊งต้องอย่างนี้น้องเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามีคนมาไดผมให้ค่ะ
เอ๊ะนี่พี่เขาจะเห็นว่าจะมีการตัดผมแล้วน้องเป็นคนรักผมมากรู้
ใช่ค่ะ
อยาก แล้วบอกช่างเขาหรือเปล่า
บอกค่ะบอกไปแล้วย้ำนักย้ำหนาว่าผมหนูปีหนึ่งยาวขึ้นเซนหนึ่งมันขึ้นเหมือนปะการังอ่ะพี่มันยาวช้ามากเพราะว่าฉะนั้นอยากจะให้เขาไว้ความยาวเท่าเดิม
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าน้อง ต่ายเนี่ยจะปรับลุคออกมาเป็นยังไงสำหรับคนที่รักผมมากแต่ยอมเสียสละเพื่อ Playpark Idol 2008 ของเราค่ะ มาแล้วนี่เลยค่ะสำหรับน้องพิวของเรานะคะสีนี่ออกแนวแบบแรงๆมาเลยค่ะน้องพิว PP 009 นะคะค่ะแนะนำตัวเลยค่ะสำหรับที่
09 ครับ
ครับผมชื่อกรณ์นะครับผม
ค่ะแล้วลุคของน้องที่จะเปลี่ยนไปนี่เป็นยังไงคะ
ก็แนวแนวสว่างสีจะสว่างเพราะว่าจะได้เหมาะกับบุคลิกเขาครับเป็นวัยรุ่น
แนวสว่างเลย ค่ะ ดูวัยรุ่นนะคะแล้วอันนี้สีส้มอันนี้คือเห็นแล้วหิวเลยอ่ะอยากจะกินเย็นตาโฟเนาะอันนี้เป็นสีส้มหรือเปล่าคะ
เปล่าครับผมสีสว่างสว่าง
หรือว่าเป็นสีอะไร สีสว่างเลยใช่ไหมคะค่ะแล้วมีปัญหากับคิ้วของน้องหรือเปล่า
มีปัญหา
ดู สามารถกันให้น้องเขาหน่อยไหมคะ <laughs> รู้สึกกระดกมากเลย <laughs> นะคะ
เข้มๆก็เท่ดีฮะ ครับ
โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่าสีสว่างแบบที่พี่เขาแนะนำนี่จะเป็นยังไงเนาะสำหรับน้องพิ้วนะคะเดี๋ยวเจอกัน นี่น้องแคทนะคะ PP4 นะคะเป็นยังไงบ้างคะกับมีตอนนี้อะไรพันเต็มหัวมากเลย คืออะไรคะ
ย้อมสีผมอะ
ย้อมสีผมเป็นออกโทนสีน้ำตาลแดงหรือเปล่าน้ำตาลเนาะแล้วน้องหวังไว้ว่ายังไงจะออกมาเป็นแนวหวานหรือยังไงคะ
น้ำตาล น่าจะไม่รู้ค่ะน่าจะหวานหวาน
น่าจะหวานๆใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าน้องเขาจะออกมาแนวหวานหน้าน้องเขาน่าจะได้เทรนเกาหลีอีกคนหนึ่งแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเชียร์น้องแคทด้วยนะคะ
พี่
เฮ้ยน้องหู มัวแต่เพลินแต่ว่าทออะไรเนี่ย
นอนรอแล้วเนี่ย
ได้เรื่องไหมล่ะเล่มเนี้ย
ผม มันนี่ ไปซื้อแล้วเนี่ย
มันอะไรหนังสือ ไป เดี๋ยวเจอกัน
You know, man, won't pay. Not after the cake, chocolate.